จ้า ฮักนะภูเวียงสาวอินดี้เด้อจ้า มื้อนี้พามาเบิงแพะนมอุดตันจ้ะ เขาเอิ้นว่านมเสีย บัดนี้นมเพิ่นมาก่อนเวลาเด้อจ้า เราเพิ่งคลอดมื้อนี้ แต่ว่านมนั่นมาก่อนแล้ว ก็เลยบ่ได้รีดออก ลูกก็ยังบ่ได้กิน บัดพอลูกสิกินนี่ มันก็เป็นการอุดตัน เกิดอันสะสมเป็นก้อนๆ จังซี่จ้ะ นี่เด้อจ้า อยู่พื้นเนี่ยจ้ะ แนมเห็นบ่จ้ะ อันนี้คือเฮาคุมรีดออก ค่อยๆ รีด ค่อยๆ รีดนะคะ ถ้าเฮารีดไปกำแฮงนี่ เดี๋ยวเขาสิเจ็บเต้า เขาสิบ่ให้เฮาเฮ็ดนะจ๊ะ อันนี้คือวิธีธรรมชาติในการแก้ไข ถ้าออกมาจังซี่ได้นี่เป็นก้อนๆ ก้อนๆ เฮาคลำเบิ่ง ถ้ารีดออกมาได้เบิดนี่ แล้วให้ลูกดูดเลยนี่ ก็คือสิบ่มีปัญหาหยัง แต่ว่าถ้ามันอุดตันหลาย เขาบ่ให้เฮ็ด เจ้าเฮ็ดบ่ได้นี่ เจ้าต้องซื้อยามาอันแก้อักเสบ จ้างหมอมาทะลวงนมพุ้นเด้อจ้ะ อันนี้ก็สิ เดี๋ยวสิรีดให้เบิ่งเด้อจ้ะ อันนี้เฮาค่อยเฮ็ดไปละจ้ะ เฮ็ดมาสักพักหนึ่งละจ้ะ แล้วก็นมก็สิอันนี้แน่ อ่ะ ยืนแน่ลูก ยืนแน่ลูก อ่ะ ทั้งพี้เด้อจ้ะ เดี๋ยวเด้อจ้ะ เราสิเฮ็ดมาพักหนึ่งแล้วจ้ะ นี่เด้อจ้ะ เฮาก็ค่อยรีด มันสิเป็นก้อนๆ อยู่ในนี่ล่ะพี่น้อง เป็นก้อนๆ บัดมันมีหยังอุดตันนี่ เฮาต้องรีดจากปลายมานี่จ้ะ เห็นบ่จ้ะ นี่มันสิฟงมาเป็นจังซี่เด้อจ้ะ คือนมเสีย นมอุดตัน ถ้าสมมุติว่านี่อะจ้ะ <laughs> พ่นมาจังซี่มันอุดตันเด้อจ้ะ เฮาจับคลำเบิ่งมันสิเป็นก้อนๆ เป็นเม็ดๆ หลายแฮงมันอุดตัน
บัง
ถ้ายังพอมีน้ำอยู่นี่ พอรีดออกนี่ก็คือโอกาสรอดนี่มีเด้อจ้ะ ถ้าบ่รอด ไอ้รีดออกบ่ได้ต้องจ้างหมอมาฉีดยา บางโตก็คือตายเลยจ้ะ ถ้าเอาออกบ่ได้นี่จ้ะ เป็นไข้เป็นนมอักเสบนี่จ้ะ ค่อยๆ รีด เฮาสิไปนี่จ้ะ เฮาสิไปกำเอาเบิดเต้าทีเดียวบ่ได้เด้อค่ะ เขาสิเจ็บ เพราะมันอุดตัน บ่มีฮูออก เจ้าต้องค่อยๆ รีดจากปลายมาก่อนนี่ นี่ค่ะ ฟงออกมานี่เป็นเม็ดๆ เลยเด้อพี่น้อง ความอุดตัน สิเอาค้างเต้าบ่ได้ นมแพะนี่ต้องสดใหม่มื้อต่อมื้อ หรือว่าให้ลูกกินเบิด ถ้าตัวใดแยกลูกนี่ เฮาต้องรีดออก เขาจั่งได้รีดนมขายล่ะจ้ะ พอดีว่าของเฮานี่มันเป็นสายพันธุ์ผสมนม นมเขาก็เลยหลาย ก็สิมาก่อนเวลาเนี่ยจ้ะ เฮาต้องรีดถิ่ม อันนี้คือเอิ้นว่านมเสีย เฮาต้องรีดถิ่มเด้อจ้ะ นมค้างเต้า บูดเน่าเป็น ไผว่าเอาไว้ค้างเต้า บ่บูดเน่า บ่แม่นเด้อจ้ะ ต้องสดใหม่มื้อต่อมื้อ มันจั่งสิไหล คือนม ค่อยๆเฮ็ดค่ะ ย้านเขาเจ็บ นี่จ้ะ เฮ็ดมาโดนเป็นชั่วโมงเลยจ้ะพี่น้อง ตอนแรกอันยืดฮอดพื้นพุ้นเด้อจ้ะ ต้องค่อยๆรีดไป โอ้ มาแล้ว มาแล้ว ก็สิเป็นก้อนๆ อุดตันหน่อยลงแล้ว ก็บัดนี้ก็จั่งให้ลูกเขาดูดนม มันจั่งสิไหลได้จ้ะ ถ้ามันอุดตันอยู่ปลายนี่ ลูกเขาก็บ่ดูด โอ้ย บ่แม่นบ่ดูด ดูดมันบ่ออกจ้ะ เห็นปะ ท่อนมนี่มันก็สิเป็นคดๆ อยู่คือใส่คน <laughs> บัดนี้มันอุดตันมันก็ ค่อยๆ ค่อยๆ รีด รีดไปให้เขา แล้วประคบให้เขาก็ทรงดีขึ้นแน่จ้ะ จ้ะ ก็เฮาต้องค่อยรีดจนมันออกเยอะที่สุด บัดนี้ถ้าเขาเจ็บเฮาก็เว้นไว้ก่อน แล้วจักอันเที่ยงจักหยังพุ้นเลยจ้ะ อัน เอา อืด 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 เขาเบ่งรกค่ะพี่น้อง จ้ะ กดบันทึก กดนี่ไปเลย อืด อืด ตกใจบ่ อืด อืด มันอันหยุดเลยก็ได้จ้ะ